ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็อะไรอีกลูก
แล้วก็แอปเปิ้ล
โอ้ย เก่ง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
มาค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
อาหารเช้าค่ะ ข้าวโอ๊ตกับลูกเรดเบอร์รี่ค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
นี่แหละค่ะ ถึงเก็บกันไว้เยอะๆสวัสดีทักทายทุกคนค่ะก่อนจะไปชมคลิปต่างๆค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวมากินอาหารเช้าด้วยกันค่ะ
คุณตาก็ไม่เคยหยุดค่ะ อยู่ข้างนอกบ้าน ทำโน้นทำนี้อยู่นั่นแหละค่ะ นี่ยายก็ตำ จะทำห่อข้าวปุ้นจ้ะ มาเด้อ เดี๋ยวกินเมี่ยงขนมจีน เดี๋ยวไปรับน้องเขา เดี๋ยวหลานมาจ้ะ จะใช้พริกแห้งค่ะ ทำไมถึงบอกว่าใช้พริกแห้ง ถ้าใช้พริกสดมัน
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
พริกสดยายมีแต่อยู่ในช่องฟิตค่ะถ้าพริกสดอยู่ในช่องฟิตเราเอาออกมาทำเราต้องกินให้เร็วๆค่ะ
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวท้องมันจะเสียเนาะค่ะ
ร่วมทุกข์
ก็เลยเอาเป็นพริกแห้ง
ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
เตระ เตเตระ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มะนาวน้ำดีดีอยู่ที่นี่เพราะว่าเขาคัดเกรดมาแล้วนะคะเนาะ
ดินแด น
มันจะมีแต่มะนาวแบบ
ที่อบอุ่น งดงาม
น้ำ
ฟินแลนด์
เขาคัดเกรดมาเนาะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ไปบีบใส่ในครกเลยค่ะ เอาเติมน้ำอุ่นลงไป เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อค่ะ ทำวันนี้ห่อขนมจีนกัน พันข้าวปุ้นกันจ้ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ผงนัวน้ำตาล มะนาว เกลือจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ยายสนจะไม่ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ จะใส่เป็นเกลือค่ะ เกลือเขาจะอร่อย ถ้าใส่น้ำปลามันจะออกอีกมารสชาติหนึ่ง ถ้าชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาค่ะ แต่จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง อันนึงใส่น้ำปลา อันนึงใส่เกลือ เพราะว่าเผื่อน้องก็ไม่กินเกลือนะคะเนาะ ก็จะทำจืดๆเอาไว้ก่อนค่ะ Turista ruokaa mä laittaa mitä maa pähkinä, suora sokeri ja limettimehua, suola. Sitten laittaa vettä ihan tuolla kiehuvettä, kuuma vettä laittaa sekä sitten sekoittaa. Syö mitä thai-spagetti kanssa ja kalaa, tosi maukas. บอกเขานิดนึงว่าทำอะไรเนาะพี่น้องจ๊ะ ว่ามีเครื่องปรุงอะไรมั่ง อือหือคงจะแซ่บค่ะ ตามด้วยน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ คนก่อนค่ะ ในครกนี่แหละค่ะ มันอันใหญ่ดี เราไม่ต้องไปล้างหลายทีเนาะ ก็ทำกินอันไหนจะอร่อยก็ทำเอาค่ะ สูตรใครสูตรมัน ก็เหมือนน้ำจิ้มหอยแครงนั่นแหละค่ะ สูตรเดียวกันที่ยายสนทำ ห่อข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นจ้ะ เดี๋ยวก็มาชิมกันจ้ะ Maista ensin, onko sopivasti maku. ชิมก่อนค่ะ เผ็ดเผ็ดพี่น้องจ้ะ โอ้โห พริกแห้ง พริกอันนี้เผ็ดไม่ดูหน้าดูตาเลย อือหือ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำตาล เติมน้ำ เติมเครื่องปรุงลงไปอีกเผ็ดมาก อาหารของคุณสามีเดี๋ยวก็จะทอดปลาแซลมอนให้แกค่ะ สามชั้นเดี๋ยวจะหั่นไว้ผัดหมี่นะคะ เดี๋ยวจะผัดหมี่สักกระทะนึง เมนูเส้นค่ะวันนี้ บ้านยายสนน่ะ มันจะมีห้างอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นหมูเป็นแพ็คค่ะ แต่ถ้าเข้าเมืองมันจะเป็นหมูแบบ ที่เขาเอามาจากเขียงสดๆเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนโยนลงไปค่ะ ตอนนี้หมูก็ผัดเอาไว้ เสียงเครื่องดูดอาจจะดังหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันไม่เหมือนที่บ้านเรา มันต้องดูดค่ะ เพราะว่ามันปิดประตูหน้าต่างเอาไว้ ตอนนี้ขนมจีนแห้งเรามาต้มจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายสน เลี้ยงอาหารด้วยค่ะเด้อคนไหนเข้ามามากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะทำห่อข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีน้องเข้ามาเยี่ยมค่ะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วค่ะคลิปนี้ยายสนถ่ายทำวันอาทิตย์ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็เป็นวันหยุดของน้องเขาน้องเขาก็มาจากต่างจังหวัดค่ะ เสียงเครื่องมันดังค่ะแป๊บนึง เครื่องมันดังขอโทษขออภัยด้วยถ้าไม่ดูดก็ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันปิดประตูหน้าต่างไว้ไว้หมดแล้วทีนี้กลิ่นมันก็ฟุ้งเต็มบ้านเลยค่ะก็ต้องดูดเดี๋ยวปิดแป๊บนึงคุยกันแป๊บนึงทักทายกันแป๊บนึงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋านี่แหละค่ะก็ต้มขนมจีนทำเหมือนบ้านเราอยู่กินเหมือนบ้านเราค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่ทีนี้อาหารแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเด้อเพราะว่ายายสนอยู่ไกลเมืองค่ะอยู่ไกลเมืองก็จะไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนพริกเมื่อกี้ตำก็เอาพริกแห้งเอาค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าเรามีพริกสดอยู่ค่ะอยู่แช่ฟิตเอาไว้แต่ว่าถ้าเราเอาพริกสดมาทำกินเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าแต่เราก็จะต้อง ทำแล้วก็กินให้หมดค่ะพี่ๆน้องๆมันจะไว้หลายวันไม่ได้แต่สำหรับพริกแห้งนะคะเราก็สามารถเก็บในตู้เย็นไว้กินวันหลังได้ค่ะแต่สำหรับพริกสดที่ว่าเราเอาละลายจากช่องฟิตนะคะ เราจะต้องรีบกินให้หมดถ้าไม่รีบกินให้หมดถ้าเอามากินวันหลังน่ะ มันข้ามคืนไม่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่ามันจะเสียท้องนั่นเองค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เราเจ็บเราป่วยเราเจ็บท้องปวดท้องเนาะค่ะเพราะว่ามันอยู่ในช่องฟิตนี่แหละค่ะมันไม่สะดวกเหมือนบ้านเราอยู่บ้านเราอู้สุดแสนสะดวกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรมั่งเมนูของพวกเราวันนี้เนาะค่ะ ขนมจีนก็เดือดอกๆจะได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวจับขนมจีน มันของคุณตาก็ ขึ้น รอแล้วค่ะอันนี้ก็ปลาที่เราจะเอามาทำ ห่อขนมจีนค่ะอันนี้ก็เคี่ยวน้ำมันหมูเอาไว้ผัดหมี่ค่ะพี่ๆน้องๆหมูสามชั้นที่หั่นเมื่อกี้อันนี้เป็นปลาของคุณตาจ้ะ อันนี้เป็นปลาของคุณตาเดี๋ยวจะทอดปลาให้คุณตา น้ำมันพืชแพงอะถึงมันแพงก็ไม่เป็นไรเด้อค่ะใช้กระทะที่ว่า มี แบบนี้นะคะอันนี้หยอดน้ำมันไปนิดเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ เพราะว่ากระทะพวกนี้เนาะค่ะ ถ้าทอดไข่เจียวไข่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยก็ได้ค่ะคุณตาแกไม่ใส่น้ำมันค่ะ เสียงทอดปลาดังปลอบแปะปลอบแปะพี่ๆน้องๆจ๋า จากขนมจีนแบบสมัยเก่าแล้วค่ะ Tähän riisi, duuderi, Thai spagetti tämä ขนมจีนจ้ะ Thai kieli on ขนมจีน ก็มีพี่ๆน้องๆลูกๆและหลานพิมพ์มาถามยายหนูอยากเห็นในบ้านยาย อันนี้ค่ะยายจะอยู่ค่ะแบบนี้แหละค่ะ ก็ครัวก็เล็กๆไม่ได้กว้างขวางสักเท่าไหร่ค่ะพี่ๆน้องๆเราอยู่กันสองตายายเนาะค่ะ แต่ก็พออยู่ค่ะ อันนี้ยายก็จัดเตรียมไว้แล้วค่ะต้อนรับคริสต์มาสแต่ว่ายังไม่มีไฟมาติดมาประดับค่ะเพราะว่า พวกไฟตั้งแต่เมื่อปีคริสต์มาสที่แล้วนะคะเนาะถ่านเขาหมดก็ยังไม่ได้ใส่ก็เลยไม่ได้เปิดไฟให้พี่ๆน้องๆได้ชม เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะอันนู้นก็โซนอีกทางเดินเพราะว่าบ้านของยายสนจะมี ชั้นดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งเอาไว้นอนในช่วงฤดูร้อนค่ะแล้วก็มีห้องใต้ดินลงไปใต้ดินค่ะ ทอดปลาแซลมอนให้คุณตา แล้วก็ต้มมันค่ะเมนูของพวกเราวันนี้เนาะค่ะ เราจะให้คุณตาไปรับ หลานแล้วค่ะ อันนี้ทำกับข้าวรอหลานๆฮัลโหล มาแล้วมาแล้วคุณตาไปรับหลานมาแล้วมามาลูกมา
สวย
สวัสดีค่ะยังลูก
โอ้ยเอาเสื้อหอม
สวัสดีค่ะอุ้ยคนสวยมาแล้วคนสวยมาหายายแล้วมาลูกมา
สวัสดีเป็นภาษาไทยเดียวเลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม อะไรมาให้ยายลูก
นี่ให้ยาย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะแล้วก็อะไรอีกลูก
แล้วก็ไป แล้วก็แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอ้ยเก่งมากค่ะ
โอ้แม่นะ
เก่งๆค่ะ มาอันไหนให้ยายลูกอืมกี้ตกเชียร์กี้โตขอบคุณค่ะ
เอาไปยื่นให้ยายเอง
ขอบคุณค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะคะเจริญเจริญรุ่งเรืองลูกอืมเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของแม่ลูก
ขอบคุณค่ะ
อืมหนาวไหมลูก
ไม่นะ
ตื่นแทบไม่ทันเหรอถ้ายายไม่ปลุกใช่ไหม
ถ้ายายไม่ปลุกก็
ตื่นแทบไม่ทันใช่ไหมถ้ายายไม่โทรปลุกใช่ไหมลูก
เขาน่ะตื่นแล้วแต่แม่นี่สิ
เหรอ
แม่ก็นอนแซบนอนแซบ
วันนี้หลงไหมวันนี้
ไม่หลงค่ะ
วันนี้เขาประกาศบอกใช่ไหม
เขาประกาศเลยค่ะเล่เป็นตัวแหล่เลยค่ะ
อืมใช่ไหมลูก เอาไหม
อะไรคริสต์มาส
เอาไหม
ไม่รู้
อยู่บนบ้านน่ะเยอะแยะ
ไม่รู้
ไม่
มีตัวตุ๊กตุนตุ๊กตามีทุกอย่างเลย
รู้จักตุ๊กตา
เออแล้วก็มีหมวกมีอะไรทุกอย่างเลยเดี๋ยวยายให้โอเคไหม
เกลือ
เกลือหรือน้ำตาลน้ำตาลหน่อยน้อยหน่อยก็ไม่เอาหรอก
ไม่อันนี้ไม่เอาหวานไงมันไม่นั่น
ใส่นี่เข้าไปชิ้นหนึ่งเคลือบช็อกโกแลต
โอ้พอแล้วอันนี้นะอันนี้เอามาให้
หนู จะกินช็อกโกแลตกับป๊อปคอร์น
ยายดิ
ป๊อปคอร์น
ให้หนูกินนั่นแหละลูกกินไปเลย
ป๊อปคอร์นนี่
ยังไม่กินหรอกอันนี้ กินบ้านมันน่ะ
ช็อกโกแลตกับป๊อปคอร์น
กินแล้วเนี่ยเริ่มรู้จักอร่อยของบ้านเขาแล้ว
ป๊อปคอร์นแตกแล้วลูกป๊อปคอร์นแตกแล้ว
พอมันเงียบแสดงว่าสุกเสร็จ
นั่นน่ะก็เอาใส่น้ำมันพืชกับเกลือแค่นั้นเอง
สงคราม
แล้วไปเอาข้าวแล้วไปเอาข้าวโพดมาจากโพด
อืม ก็เม็ดป๊อปคอร์นนั่นแหละก็ใส่หม้อ
นั่นแหละพี่สนเรารู้ยังไงว่ามันสุกมันเงียบ
มันก็เด้งขึ้นมาเออเดี๋ยวมันก็หมด มันมันหมด มันก็เลิกแตก
หมดเสียงนะมันก็นั่นยายก็ทำเป็นเนาะ
เออ อืมเห็นไหม
Maybe paljon paljon.
มาค่ะ กินป๊อปคอร์นค่ะ
ยายจะกินเสียได้ยายอันยายน่ะรู้จักไหม
ยายปักตรงหัวมันได้ไหม
แล้วเอาปักตรงไอ้ที่ว่าหมวกของเขาน่ะ
หมวกไม่แดดเจอ
เสียบลงข้างล่างก็ได้
เนี่ยเหรอ
ยายเสียบลงข้างล่าง
ตรงไหน ใส่
เนี่ยนะ
ใส่ตรงนั้น ไหนอีกตัวเล็ก งั้นหนูเอาตัวเล็กไปแต่งผ้าม่านหนูนะ อันนี้ยายให้
เอามาเอา
ได้ยังสวัสดียัง เอาเปล่า
ขอบคุณค่ะยายยังขอบคุณค่ะ
จะเอาเปล่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่าสวยๆก่อน
ขอบคุณค่ะ
Tuhkat pitää mennä alas. Sitten alhaalta otetaan tuhkat.
อยู่ที่นี่ฟืนจะแพงมากค่ะ พี่ๆน้องๆนั่นแหละค่ะ เราถึงเอาฟืนเอาไว้เพราะว่า จะอาศัยไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเราเป็นบ้านไม้ส่วนตัวหลังเดียว แล้วทีนี้มันไม่เหมือนบ้านตึกค่ะ
Hiilillä ettei pölise.
คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านตึกเขาจะมีไฟที่ว่า จ่ายมาตาม กระแสที่ว่าเขาเดินท่อเดินสายเอาไว้ที่ว่าใต้พื้นนะคะในเมืองในอะไรอันนั้นเขาจะตั้งอัตโนมัติเอาไว้ แต่สำหรับบ้านยายสน จะเสียบซุ้มความอุ่นที่ข้างฝาของตัวเองค่ะ เป็นปลั๊กเสียบค่ะ อุ่นไม่พอเราก็ใช้ฟืนนี่แหละค่ะพี่ๆน้องๆยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ คุณตาก็เอาขี้เถ้าออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณตาจะมาจุดไฟสุมต่อค่ะ ยายสนขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านในตอนนี้ค่ะ คุณพระรักษาทุกท่าน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย